สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ มาร้องเพลงไปกับ Ritz นะครับวันนี้ Hey yeah มองก็ได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ได้ตาไปกระทบคนดีผู้ชายที่อายเขาสงสัยอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three five ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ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  นะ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  ถ้าเธอกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่ใจตัวร้อนร้อน ช่วยเดินก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอ คิดยังไง หากเรา ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ช่วยรีบร้องหน่อยชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ขอบคุณครับ อันสุดท้ายช่วยรีบร้องเลย อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอ คิดยังไง หากนั้น ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ แค่นี้ร้องนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้า สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกับ Ritz นะครับก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังวันนี้เนาะ ไม่ได้ขึ้นกรุงเทพนานเขิน นะฮะ วันนี้ต้องขออนุญาตทุกคนที่มารอชมนิดนึงนะฮะช่วงนี้โซมมากจริงๆนะฮะ เพิ่งสอบเสร็จนะครับเพิ่งสอบเสร็จสอบสามวันติดนะครับพุธพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมานี้นะครับบวกกับการอ่านหนังสือที่หนักหน่วงนะครับอีกตลอดเป็นเดือนที่ผ่านมานะครับก็ก็ดูแลตัวเองได้แค่นี้นะ แต่ก็ แต่ก็พยายามแล้วนะ ที่ทำมาทั้งหมดเนี้ยไม่ได้เพื่อตัวเองนะแต่ว่าเพื่อตัวเอง ยังหวานได้เหมือนเดิมนะครับ อยากจะบอกตรงๆว่านะครับมางานนี้ใจแป้วมากนะฮะ เออมีระบบสนทนาด้วย มางานนี้ใจแป้วมากนะครับเดินมาถึงเข้าหลังเวทีมานายแบบแต่ละคนถอดเสื้อ ยืนบึ้กอยู่ ฮะ โทษนะครับอย่ายุให้ลิศถอดเสื้อ ลิศไม่อยากให้พี่เขาตกงาน โดนดักต่อยซะละ แต่ว่าเมื่อกี้เข้าไปข้างหลังแล้วแบบใจแป้วมากจริงแต่ละคนยืนบึกอยู่นะฮะเราก็เข้าไป ขอพื้นที่ยืนบ้างดิพี่ ข้างล่างไม่มีอากาศจะหายใจ
พอเดินผ่านฝูงผู้ชายไปปุ๊บ ฮะ เดินผ่านกลุ่มผู้ชายไปปุ๊บ ไปเจอกลุ่มผู้หญิงต่ออีก นึกว่าเสาไฟฟ้าแต่ละคน จะสูงไปไหนนะครับใครที่ส่วนสูงเกินขนาดก็ตัดขาแบ่งมาที่นี่บ้างนะฮะทุกวันนี้เนี่ย ฮะ กางเกงที่พับขาไม่ใช่ว่าเป็นแฟชั่น แต่ขานิดมันสั้นมากจริง ฝากถึงร้านกางเกงยีนด้วยนะครับทำแบบเดฟทำแบบสลิมมาแล้วนะครับทำแบบช็อตมาบ้างนะครับ หาใส่ลำบากเหลือเกิน แม่ก็ว่าไป ไม่ใช่คนแค้นะครับส่วนสูงก็ปกติคนอยู่นะฮะ สูงได้แค่นี้นะครับวันนี้ก็แต่งตัวมานะครับเป็นแนวยีนเลยนะครับก็ค่อนข้างเขินนิดนึงนะ ไม่ได้ไม่ได้ใส่อย่างนี้บ่อยนะครับ กางเกงของตัวเองเสื้อยืมคนอื่นมา มีใครจำได้เปล่าว่าเสื้อใคร คนนั้นแหละ โอ้ยก็ไม่มีเสื้อยีนนะ แล้วคิดดูแล้วคิดดูนักร้องทั้งวงการมีใครใส่เสื้อยีนที่ไหน แล้วมีอยู่คนเดียวเนี่ย พอรู้ว่าต้องแต่งตัวยีนปุ๊บคิดถึงแกคนแรกเลย พอแล้วพอแล้ว ยืมเสื้อเขามาใส่เฉยไม่ใช่ว่าเขามาใส่ให้เอง ขอโทษครับทำป้ายหลุด มันติดไม่อยู่แล้วพี่ขอโทษจริงครับ นะฮะ สนุกสนานกันมาระดับหนึ่งแล้วนะครับมาร้องเพลงหนึ่งกันดีกว่านะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกนะครับในชีวิต Ritz นะครับ รู้แล้วเนาะเพลงอะไรนะครับไปฟังเพลงนี้กันครับ How to ครับ